ชีวิตยามบ่ายของเขาค่ะ แทบจะเป็นรูทีนของเขาเลย พอเขานั่งเล่นที่ใต้ท้องรถดูวงดูวิวอะไร จนพอใจละ แล้วก็เขาก็จะย้ายมา นอนตรงนี้ในวันที่อากาศร้อน แล้วมามีก็จะต้องเอาพัดลม ย้ายตามมาด้วย พัดลมจะต้องอยู่กับเตียทุกที แต่ถ้าในวันที่อากาศหนาวอากาศเย็นๆเนี่ยเขาจะไปนอนระเบียง เขาก็ไม่หลับนะคะจะหลับหลับตื่นตื่นอยู่ประมาณนี้แหละอยู่แถวเนี้ย <laughs> บ่ายกว่าๆเขาก็จะชอบย้ายจากโรงรถไปนอนอาบแดดดูสิคะ แดดเหลืออยู่นิดนึงนะก็ไปนอน <laughs> ให้มันโดนแดดมากที่สุดนะคะ เมื่อก่อนมามีก็เป็นห่วงกลัวว่าเขาจะแบบร้อนเกินไป เวลาเขามานอนอาบแดดแบบเนี้ยมามีก็จะคอยเรียกให้เขาไปนอนร่มๆ แต่ว่าตอนเนี้ย เลี้ยงมา2 ปีกว่ารู้แล้ว เดี๋ยวเขาร้อนเขาก็จะลุกไปหาที่ร่มๆนอนเอง อันนี้คือเขาชอบเพื่อที่จะให้แบบว่าผิวเขาแบบ ขนเขาสะอาดได้รับวิตามินอะไรเงี้ย เดี๋ยวพอหนูร้อนเป็นอาบแดดพอใจแล้วหนูก็จะไปนอนที่ร่มๆเองใช่ไหมลูก หนูเก่งไม่ต้องห่วงครับ <laughs> นั่งรออยู่แล้วได้เวลาหม่ำๆขนมวิตามินแล้วลูก อ้าวขนมของหนูบำรุงข้อนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาอาหารเย็นมาให้ หม่ำหม่ำหม่ำอาหารเย็นของเขา อกไก่ต้ม แล้วก็ น้ำซุปเยอะแยะ แล้วก็ไข่ต้ม ไม่ปรุงรสเลย แต่ก็อร่อยขอจุ๊บๆหน่อยนะ นี่ อันนี้จะจุ๊บยังไงก็ได้ครับ ไม่หวงครับ ไม่หวงตัวกับมามี่ครับ <laughs> วิ่งเล่นยามเย็นครับนั่นอ้วน <laughs> ไม่หาเรื่องอ้วนไม่วิ่งไปหาเรื่องอ้วนไปคนละทางดีกว่าลูกเดี๋ยวไปขู่เขา อ้วนเขาก็ friendly อย่าไปขู่เขาลูก นั่นเจ้ากระติ๊บ เขาเห็นหมามีแล้วเขายืนรอเลย เดี๋ยวหมามีจะโยนขนมให้ กระติ๊บอย่าเพิ่งมาลูก เดี๋ยวพี่เตี้ยเขาขู่ กระติ๊บอยู่ไกลๆก่อนลูก เดี๋ยวหมามีโยนให้นะ นั่นน่ะเขารู้เรื่องเขารู้เรื่องเห็นปะเขาจะวิ่งไปไกลๆก่อนเดี๋ยวหมามีจะโยนไปให้เขาค่ะ วิ่งเล่นยามเย็นเสร็จแล้วกลับบ้านก็มาหม่ำๆอาหารค่ำแล้วตอนนี้ก็เตรียมตัว ทำความสะอาดร่างกาย เริ่มด้วยการทำฟันก่อนเลย อันนี้หมามีฉีด น้ำเกลือ น้ำเกลือทำความสะอาดฟันเขานะก็จะใช้แปรงสีฟันเนี่ยทำความสะอาดฟันเขาก่อนรอบแรก แล้วก็ต่อมาค่อยใช้นี่เจล คือเจลเนี้ยมันเป็นเจลที่ไม่จำเป็นต้องใช้แปรงนะคะ ใช้นิ้วเราเนี่ยแค่ถูๆไปตาม เหงือกขอบเหงือกและฟันน่ะก็ได้แล้ว แต่ว่ามามีจะใช้แปรงก่อนเพื่อที่จะเอาเศษอาหารนะออก จากฟันของเขาให้สะอาดก่อนแล้วค่อยใช้เจลตามนะลูกนะ เช็ดตัวเสร็จแล้วมามีก็พาเขามานอนที่นอนค่ะ นี่ นอนหงายพุงเลย โชว์ปุงปุงโชว์พุงพุงเหรอลูกเหรอ หงายพุงมีความสุขแล้วครับ ตัวสะอาดครับแล้วลูกเหรอ เนี่ยเขาชอบนอนแบบนี้ ก็ชอบนอนอย่างนี้ แหงนหน้ามาเพื่อที่จะนี่เห็นมามี นี่ เสร็จแล้วก็ห่มผ้าลูก จะได้นอน เพราะว่า <laughs> ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ <laughs> ห่มผ้าแล้วเห็นเขาไหมคะ เปิดแอร์อยู่ก็กลัวว่าเขาจะหนาวเกินไปห่มผ้าไว้ หลับฝันดีนะครับ